เออ
เฮ็ดโลดจ้าว่าซั่น
ไปเลยค่ะเขาบอก
มีแต่คนบอกดีมากค่ะอุ้ยไอ้
เออ
<laughs> ดีดีพาไป
เห็นบ่ผู้ใดอยากให้คอยภาพไปเฮ็ดกดแชร์ให้คอยก่อนคนละแชร์พี่น้อง
อืม
แชร์ไปแชร์ไปคนแชร์ไป
ทำเลยดีมาก
เออเอาไปเฮ็ดเลยคันผู้ใดอยากให้คอยเอาไปเฮ็ดกดแชร์ให้คอยก่อน
เออ
กดแชร์ให้คอยก่อนพี่น้องคนละหนึ่งแชร์ เออเอากดแชร์ให้คอย นี่บอยเขากดบอยเฮ็ดจังไหนเขาถามสิให้ฉันนี่พาเธอไปเฮ็ดมัน แล้วฉันเฮ็ดลูก ได้บ่ ได้บ่อะ
ก็ได้อยู่แล้วมือนี่สิมาบอกพี่บอกน้องอยู่แล้ว
เออเออว่า ว่าจังไหน ว่าจังไหนบอกมา
ก็เรื่องของชายแท้ก็ต้อง
ก็ต้องยัง ก็ต้องยังเอาบอกมา เธอเสียจะเห็นอย่างถ้าสิยอมเธอเบิดแต่ว่ากันแต่ว่าเขาก็ต้องมีขอแม่แลกกันดิ
เป็นหยังล่ะ
เจ้าต้องยอมเฮ็ดมันให้ข่อย
บ่อ๋อ
เอา ขอตกลง ข่อยสิยอมเจ้าเบิดทุกอย่างแต่ว่าข่อยขอเจ้าอย่างเดียวข่อยสิพาเจ้าไปเฮ็ดมัน
เออ
โอเคบ่
ได้
เออ
คันมือใดเจ้าเอาเมีย
เออ
ข้อย คันมือใดเจ้าเอาเมีย ข้อยสิไปเฮ็ดหมันเอา
อ่ะโอเคอ่ะ
เอาจับมือสัญญา
อ่ะเออ
เออสัญญาคือสัญญาตกลงมาทายาหมองยี่สิบกล่องก็ไม่หายเพียง
สัญญาเด้อ
อ่า
สัญญามา
สัญญาว่าผมสิไปเฮ็ดหมัน
เออ
เนื่องจากว่า
อืม
พี่อุ้ยอ้ายเสียวเมียครับผม
เออ เขาบอกเห็นว่านี่ทำเถอะสามคนพอแล้วนี่เขาบอก เออเพราะฉะนั้นแล้วนะครับทุกคนตกลงก็คือมาข่อยสิพากล่องว่าอยู่เนี่ยไปเฮ็ดมันแต่ว่าข่อยสิย่อเอาเมีย
อืม
กล่องว่าอยู่ จะเฮ็ดเผื่อเธอเด้ จะสิปืนก็ได้เอา
ฉันก็สิพร้อม
พอบ่
พร้อม
เอ้ยมึงหยุดไว้สมีเด้ออย่าไปไหนสักใส่เด้อกล่องเอ้ย
เออ
เหมือนกล้องเหมือนน้องคุณมากเขาบอกตอนยิ้มเออ
เออสรุป
สวัสดี หนึ่งพันท่านด้วยนะคะวุ้ยกล่องว่าอยู่
โอ้
เดี๋ยวเบิ่ง
คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์นะครับผม
เออ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ด้วยนะครับทุกคนหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์
แมนครับ เสียงชัดบ่เนาะครับเสียงชัดบ่เนาะทางบ้านทางซอง
เออเสียงขัดบอพี่น้องสู้ผู้สู้คน
อืม แมนครับ
เขาว่าเอากล้องเป็นเมียวะ
เอ้า
โอ๊ย
ไม่ใช่กลับตาลปัดละบ่
บ้าอยู่ จะบ่ได้เด้ ป้าพญาเซิงรอครับเขาบอก
เฮ้ยแมนบ่
เออ
ขอบคุณหลายๆเด้อครับเอ้าสวัสดี
มีแต่ไส้แถกเขาบอกมีแต่ไส้แถกเขาบอก
แมนครับผม
ฉันสิถามเธออย่างหนึ่ง
ว่า
เออฉันไม่น่าสิมาถามเธอเมื่อนี้
เออ
เขาบอกว่า เป็นแฟนกันหรือเปล่าคะน้ำตาลน้ำตาลไม่ได้เป็นแฟนกันวันนี้ก้อง วายุอาจจะหาแฟนให้นี่
แมนผม
เอ อ
ผมสิผ้าอ้ายไส้ผมเอาเมียครับพี่น้องอืม
เออ
แมน
ข้างไหนพี่บาตาบอดตั้งไหน ฮะเออจังไหนเอาบอกมาดู
อ้ายก็เป็นบ่แม่นธรรมดาเป็นดีกรีกับระดับแบบซูเปอร์สตาร์น่ะเอาเออ
เออ ระดับหนึ่งเงินบอเออระดับหนึ่งเงินบอ
ก็แนวหน้าในเมืองไทยได้แหละคันแบบ
เออ
ก็รูปหล่อเนาะ
เออเออ
เอารอยอีหลีเด้อีหลี
เออ
อีหลี
เออ
คันซ้ำเชียวเมียผู้หนึ่งนี่ห่วย
บ่บ่ยากกันวะ
บ่ยากเลยอีหลี
บ่ยาก
คันพ่อห้าเซิงในผ้าเฮ็ดนี่
โอ้ยตายกล้องเธอกระไดเนาะ
เออ
ให้มันให้มันออกออกออกพันบ่อย่าให้มันสูญพันเลยเธอครอบครัวฉันคือเบิร์ดเดี๋ยวนี้ คันฉันว่าเอาลูกอย่างคือศูนย์เหรอเนี่ย อายุ
มันต้องจำเป็นล่ะล่ะ
อะไร เออมันต้องจำเป็นบ่
เออ
มันต้องจำเป็นไหมวะ
แมนมันต้องจำเป็นล่ะล่ะอืม
เอ อไปอีกอย่างมากกว่าขึ้นหนาใส
ตอนแรกไปเจอสบู่ก่อน
ไปเยอะสบู่ก่อน
ไปเจอสบู่สบู่ตัวนี้นะฮะ
มันคืออย่าง
มันคือสบู่ขิง
ว้ายไหนดูสอยดูก่อน
สบู่ขิง นี่สบู่ขิง
สบู่ขิง
สบู่ขิงแท้
ปาร์ตกูว่าอยู่ใส่คือไรเตี๋ย
มันก็มันก็บริวารใสขึ้นเลยมันก็
บอ
เริ่ม
อ๋อ
มันก็เริ่มจาก
เริ่ม
เริ่มใสขึ้นใสขึ้นเอ้า
อืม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 
มันคือใส่ดีแท้สนอ
อ่าอ่าอ่า ปาร์ต
เริ่มหอมหอม
กันบอ
หอมแบบสดชื่น
หอมหอม
อุ้ยหอมมาอยู่หอมมาก
หอมมาก เอาไว้ล้างหน้า
มันเป็นสมุนไพรแหม
พี่กิ๊กหอมมาก
หอมมากค่ะ เอาไว้ล้างหน้าใช่เพราะว่า
หอมอีหลีเอาไว้ล้างหน้า
ใช่เหมือนที่น้องอุ้ยอ้ายบอกมีขิงสดมีน้ำผึ้งแล้วก็มีขมิ้นค่ะ
อ่า
เพราะฉะนั้นถ้าใส่ถ้าใช้แล้วเนี่ย ผิวก็จะเป็นแบบเหมือนน้องก้อง วายุเลย
แม่น
ใส่แบบ
ผิวใส ที่สำคัญก็คือช่วยแบบฝ้ากระเนี่ยก็จะจางลงค่ะ
โอ้แบบ ป้าพี่น้องหอมอีหลีมาอยู่
หอมไม่ดีเหรอ
ดมก่อนให้ดมเนี่ย
ถ้าสิได้ใส่สบอก
ใช่ หน้ามันหน้าแห้งอะไรอย่างเงี้ยใช้ได้หมดเลย
อืม
ปกติน้องก้องหน้ามันหรือหน้าแห้งคะ
หน้ามันครับ
หน้ามัน
ตอนนี้ไม่มันแล้วฮะ
นี
อืม
ตอนนี้เปล่งปลั่งแล้วฮะ
่ เปล่งปลั่งแล้วใช่ค่ะ
ใช่ฮะ
ถ้าใครสนใจวันนี้ก็คือในตะกร้าได้เลย
แมนครับผม
ใช
มีโปรซื้อสองแถมหนึ่งใน
่
มีโปรซื้อสองแถมหนึ่งครับผม
ราคา ใช่สองแถมหนึ่งค่ะ
ป๊าด
แมนครับผม
ถ้าใครอยากได้กดในตะกร้าได้เลยค่ะ ใช่
ป๊าดพี่น้อง
โปรซื้อสองแถมหนึ่งค่ะสบู่สองก้อนได้เพิ่มอีกหนึ่งก้อนในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
แมนครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผม
ใช่ สบู่ตัวนี้นะคะใช้ล้างหน้าฝ้ากระอะไรเงี้ยจะค่อยๆแบบว่าเลือนลง
คอมเมนต์ คอมเมนต์ยังสิปักหมด ป๊าด
บ้านน้องอุ้ยไอ้รอแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวน้องอุ้ยไอ้ปักให้
อ๋อ
อืม
เดี๋ยวปักให้พี่น้อง
เออ รอน้องอุ้ยไอ้แป๊บนึง
ป๊าด
คุ้มมาก
คุณพี่
ไอ้หยังล่ะ
คอมเมนต์ปักลิงก์ค่ะเขาบอกโอ้ยโอเค
ปักลิงก์รอแป๊บนึงเอาห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบบาทได้สามก้อนพี่น้องป๊าดว่าอยู่คือหอมแท้
หอมไหมคะ
หอมแล้วน้องพ่อหอมสิใส่บ่
โอ้ยมาอยู่
แล้วก็มันดีพอเนี่ยมันมันเฮ็ดให้หน้าข่อยแบบ
ปักกับบ่เป็นคอมเมนต์หรอบ่ เธอคอมเมนต์ไป
ลูกขุมฮะ
เธอคอมเมนต์ไปเธอคอมเมนต์ของฉันไป
เม่นแล้วเม่นแล้ว
เดี๋ยวปักหมุดให้นะคะ
เดี๋ยวหายเด้อปัดทุกคนคุ้มมาก
มันขีดแล้วเนี่ยมันขึ้นแล้วนั่น
คุ้มบักคักเลย คุ้มบักคักพี่น้องคุ้มบักคัก
อืม
นี่พี่น้องขึ้นไปขึ้นไป
เห็นแล้วบอกเห็นแล้วบอกครับ อันนี้
ทุกคนขึ้นยัง
อันนี้ได้ตะกร้าหรือยังนี่
ได้แล้วค่ะ
ทุกคนขึ้นไปขึ้นไปกดสั่งเลยพี่น้อง
อ๋อได้แล้วได้แล้วนี่นะครับผม
กดเลย
นี่ป๊าดวายุ
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทนะครับผมแมน
ได้สบู่สามก้อน
ได้สบู่สามก้อนเลยทุกคนป๊าดวายุต่อไปเนี่ยก็คือเธอต้องแย่งกับฉันใช้นะ เพราะว่ามันแบบ
สิว่าอย่างยังมันมันบ่ได้แพงนี่
บอกให้ให้ฉันกดเลยเตี๋ย
เออกดเอาโลด
ทุกคนกดสั่งซื้อเลย
เออ
ส่งฟรีด้วย
ส่งฟรีพร้อมป๊าดวายุหน้าใส
ส่งพี่พร้อมพี่น้องโอ้ย
แล้ว
เออ
ขนาดเนี้ย
ใช่ค่ะ
เออ
สนใจกดลิงก์ด้านล่างเลยนะครับที่ปักหมุดไว้ให้นะครับแล้วทักไปบอกว่าสนใจสบู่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 ได้เลย
แม่นครับผม บ่แพง
อ่า
ส่งฟรีทุกออเดอร์ด้วยนะครับผมย้ำส่งฟรีทุกออเดอร์นะครับผมอืม
นะครับ ป๊าดส่งฟรีทุกออเดอร์พร้อม
สบู่หอมมาก
สบู่หอมมากดมแล้วดมอีกทุก
แม่นครับ
ใช้แล้วฟองเยอะด้วยใครที่ชอบฟ่องเยอะๆ
คน ใช ดมแล้วดมอีก
อืม
สะอาด
ดมแล้วดมอีกมา
ปกติปกติก้อนละเก้าสิบเก้าบาท
เธอใส่กับเอียง แม่นบอ
แม่น
ตอนนี้
ตอนนี้เหลืออยู่ก้อนละห้าสิบบาท ว่าอยู่ลดเครื่องนึงเลยเด้เอาอีหลีเอ๊ะ
ป๊าด
ลดเครื่องนึงเลยเด้อืม
คือโหลดคักแท้
ตามจริงนั่นเพิ่นว่า สองก้อนนี่
เออ
เออสองก้อนได้ไหมก็เลยว่า ผมว่าเอาสามหน้าว่าสั่นเอาเป็นโปรสามหน้าเออ
เอาสามเล่นบอ
เอาสามรถว่าสั่นมันจังจังมันจังบ่ขาดทุนพี่น้องเออ
แม่นบอ
ว่าจะขาดทุนบริษัทผมบ่ได้ว่านี่ขาดทุนพี่น้องผม
แล้วแต่สิขาดขึ้นมาขาดขึ้นให้ราคาซ้ำนี่
ใช่รถก้อนเลยเออ เออแม่นครับผมอ่ากดกดด้วยครับผม
อ่า กด
กดตะกร้านะครับผม
สนใจสนใจสบู่
กด
อืมสั่งแล้ว
ต่อต่อสั่งตรงตะกร้าเลยนะครับ TikTok สั่ง
ลงตะกร้าได้เลยอ่ะเดี๋ยวปักหมุดตะกร้าให้แป๊บนึงนะ
อ่าปักหมุดตะกร้าให้เลยครับพี่กิ๊ก
ขึ้นขึ้น
เอากลับแล้ว
ฮอตสิบเก้าแล้วว่าท่านโอ
โอ้
ว้าว
้
พอยี่สิบแล้วสบู่ค่ะส้บู่คุ้มมากใครชอบใช้สบู่ล้างหน้าตัวนี้เหมาะมาก
โอ แมนครับผม
อ่า
ล้างแล้วหน้าไม่แห้งไม่เอียดด้วยอืม
แมนครับผม
กดสั่งได้เลยนะครับปักลิงก์ด้วยจ้าเขาบอก
ครับ
ปักแล้วครับพี่เห็นบอกกล่องว่าอยู่โตเกียวมิวสิกเจ้าเห็นลิงก์ว่าเจ้
<laughs>
นี่คอยปักแล้วสนใจพี่กุ้งเอาไปใช้เลย
เออ
พี่กุ้งร้อยห้าสิบบาทดีมาก
เอาแบบพี่
เออเอาแม่พีบ้านป้าบ้านป้าบ่มีลิงเอาบ่มีจังใดเนาะ
โอ้ย ว่าพี่น้องจะของเนี่ย พี่น้องจะของอยู่เพื่อนพี่
เอาพี่กุ้งเพิ่นเป็นเอฟ
อ๋อบอก
ซี เฮาเด้
อ๋อกดสั่งนะครับผมสบู่ สบู่นะครับผม สองก้อนนี้ ผมไปต่อมาได้นี่ผมไปต่อจากบริษัทมา เพราะว่าพี่น้องแค่ร้อยห้าสิบนี่พี่น้องได้แถมอีกก้อนนึงว้าตอนนี้สี่ก้อน
โห
สามสิบออเดอร์แล้วครับผม
โอ้ ยสุดยอดค่ะ มา
เบิ้งพี่น้องเบิ้ง
อืมอืมเอาเอา
ว่าอยู่ นี่ว้าวว่าอยู่
เดี๋ยว
ว้าว
ตายแล้วนี่
นี่ เบิ้ง
อืม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อืม
ดูแล น้องอุ้ยไอล้างมือทีเดียว
นี
เดี๋ยวแป๊บ่นึงนะมันจะเดี๋ยวกลับแป๊บนึง
กดกลับได้ไหมครับพี่
หอมมาก
หอมแห้ง ดูนี่ทุกคน
อ่ะ ไหนๆก็ไม่มีตะกร้าแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าใครจะกดสั่งซื้อกดเข้าบ้านเขียวได้เลยค่ะเดี๋ยวพี่
ครับ
ใช่
อ่าน ด้านบนนะคะ ตะกร้าเสีย ใช่ค่ะ ตะกร้าเสีย
ตะกร้าเสียบอกครับผมโอ้
นี่ทุกคนเบิง ทุกคนดูความแตกต่างป๊าบพี่น้อง <laughs> วายุ ดูทุกคนดู
ก็จะคอยที่ใส่สบอเจ้าก็ได้
เบิง ทุกคนดูทุกคนดู
อืม
เบิงทุกคนเบิงอันนี้คือแบบผิวลื่นมากเบิงพี่น้อง
อืม
ความแตกต่าง อันนี้คือใสขึ้นมาครับอันนี้คือแหลกกาดตัดอยู่ว่าอยู่
อืม เหลือออดตอดนะฮะ
แหลกกาดตัดอยู่พี่น้อง นี่เห็นวะกดสั่งเลย เบิงขาวจนเห็นเส้นเลือด ดูทุกคนดู
อืม
จนเห็นเส้นเลือดนะทุกคนเบิงเพราะฉะนั้นแล้วใครที่อยากจะกดสั่งขาวเลยพี่กุ้งบอก
ตากแดดตากก็นี่ตากลงไป
ตากลงไป
นี่บ่เป็นอย่างนี้พี่น้องนี่
เซรั่ม
บ่เป็นซินจังนี่นี่ นี่
เออ
ซินจูนี่
เออ
อันนี้ก็ชื่อชินจูนะฮะ
อ่า
โทรเครื่องเข้ามันแถมมันนึงผมเอาขายให้รถนั่น
เท่าไหร่
ตอนนี้ก็เลยขายอยู่สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับพี่น้อง
ป้า
อ่ะนี่อ่ะถ้าใครอยากรับเซตนี้ เดี๋ยวให้สแกนน้อยนะให้ ห้าสิบ เซต
เท่าไหร่พี่กิ๊ก
ห้าสิบ เซต เพราะว่าต้นทุนมันมาแพงจริงๆ เซรั่ม
ป้าสองร้อยเก้าสิบเก้าให้หาสิบเซต
มาค่ะ
ทุกคน
ชวนเพื่อนมาหาตกคนละเก้าสิบเก้าบาทใช่ไหมคะตกคนละหนึ่งร้อยเออ
เร็ว ป้าเก้าสิบเก้าบาท
คุ้มมาก อันนี้ค่ะ
เฝ้า
อ่ะพี่กิ๊กแคปอ่ะแคปเลยครับแคปเลย
เฝ้ากดจะพี่น้อง
แคปเลย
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 แคปเลยครับทุกคนแคปเลย
แคปเลยนะฮะ
แคปเลยทุกคนแคปเลย แคปคันเป็นข่อยข่อยจะแคปหาซิปเทือนนี่ล่ะ
แม่ครับ
ข่อยจะแคปไปให้มู
อืม
แคปไปให้คนนั้นแคปไปให้คนนี้ป้าด
ว่าว่ากล้องว่าโยไซนะ
เออกล่องว่ายูใส่ทุกคน
อืม
แล้วแบบคุณภาพหน้าของกล้องนี้คือจากจากหนังหน้าที่แบบว่า
คุณภาพหน้า ไม่เป็นไร เราพูดกันตรงๆ
ไม่ ไม่เราพูดตรงๆนะถ้าถ้าฉันรักเธอแล้วถึงมาจากหนังหน้าแบบที่ไม่ดีแล้วดีขึ้นแบบปรับสภาพหน้าขึ้นมาได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดวายุหล่อจริงเพราะรูปหล่อเขาอะ
เออ
หล่อเพราะหล่อเพราะว่าใช้อะไรคะพี่ก้อง
ครับผม
เพราะว่าใช้อะไรคะ
เออ
เพราะว่าอะไร
สิ้นจู
เอ
เอ
เออ
อ
อนะ
อืม นี่ครับผมนี่
มาตอนนี้เหลือ ยี่สิบ เซตค่ะ เซรั่ม
อีกยี่สิบเซตต่อครับ
ใช่ หลังบ้านบอกว่าหลังบ้านว่าสบู่ สบู่เหลืออีก หกสิบ เซต
สบู่เหลืออีกหกสิบเซต
อีกหกสิบเซต
ไปทุกคน
ไป
กดไปสั่งเลยสบู่อ่าสบู่ร้อยห้าสิบบาทได้ทั้งหมดสามก้อน
ใช่
จากปกติจากปกติเท่าไหร่บายุ
จากปกติก่อนละเก้าสิบเก้าบาท
เก้าสิบเก้าบาท เหลือแค่ก้อนละห้าสิบบาททุกคนสามก้อนร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีอันนี้พี่น้องเซรั่ม
แมนครับผม ครับ
ชินจูพี่น้อง
สิ้นจู
จากปกติราคา จากปกติราคาสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทเหลือแค่ราคา
สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาท สองร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ได้ไปทั้งหมด
ห้าสิบออเดอร์เท่านั้นนี้
ห้าสิบออเดอร์
แต่สามเซตหนึ่งได้สาม
เออเซตหนึ่งได้สาม
เซตหนึ่งในสาม
ชิ้น
กระปุกใช่
กระปุก
คุ้มมาก
ค่ะ
ซูปาดวายุคือสิคุมพังเนียแท้เจ้ากระไดเออพญาเดาเขาวะ
ง่วย เออ เฝ้า
แล้วแต่สิตะแล้วแต่สิตั้งสายาดอกกระบาบาตาสื่อเด้อ
แม่
เน่
ซุมเจ้าเด้อ
ครับผม
มา
เออ
เฝ้าซื้อนะครับผมเพราะว่า
เขาบอกว่า
มันมีหน่อย
โชว์ไลน์เออโชว์แอปบ้านเขียวใหม่ครับพี่กิ๊กเพราะว่าเขากดสั่งไม่ทัน
โอเคได้ค่ะ อ่ะตั้งสติเลยนะคะตั้งสติเลยนะ
อ่ะ
สตีคือสตาร์เดอร์เจเด
นักแคปต้องต้องต้อง
นักแคปต้องมา
อร์สตีเดอร์
รอแคปรอแคปนะ
ให้
รอแคป
ครับผม
ให้ช่องทางละนับหนึ่งถึงห้าอ่ะโอเคเอาก่อนช่องทางนี้ก่อนค่ะ
อ่ะโอเค หนึ่ง
สองสามสี่ห้า
สอง สาม
สาม สี
สี
สี่
่
่
ห้า
ห้า
โอเคย้ายค่ะ
หนึ่ง
หนึ่ง สอง
สอง
สาม
สาม
สี
สี
สี่
่
่ห้า
ห้า
โอเค
หมดเวลา มาอยู่ฉันจะบอกสุฟัง
บอกเลยแม่แม่ชอบมากใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ชอบ
ฉันท่าเซรั่มมาแล้วพี่น้อง
อ่ามา
โอ้ย
คอยจะเอา ครีมกันแดดมาให้มูเจ้าเบิงเนื้อเซเออเนื้อครีมกันแดดเนี่ยเป็นเนื้อเป็นเนื้อมูสใช่ไหมพี่กิ๊ก
ใช่ค่ะ
เป็นเนื้อมูสแล้วติดทนมากบอกไว้เลยว่าเนี่ยทุกคนเบิงเนื้อ ทุกคนดูเนื้อ เนื้อกันแดดคือแบบคือแบบเป็นเนื้อมูสซึมเข้าผิวเร็วอ่ะสิท่าให้เบิงเด้อว่าอยู่เด้อ
มัน
ชัด
มันจะช่วยปรับสภาพผิวด้วยทุกคนดูดีๆ
อ่ะ
โอ้ยจะใส่หลายจะใส่หลายเขาบอกใส่หลายปะ
นะคะอ่ะ
โอ้ใส่ลายปะนี่บอเอานา
นั่น อืม อันนี้ใช้ได้นานมาก
เป็นบอ
อืมใช้ได้เป็นเดือนเกือบสองเดือน
ปาดว่าอยู่เบิง
อีดี
อันนี้ท่าหนาเด้อทุกคนเด้อตาบาของขอสีบอมใส่ใส่แขนให้มันเจ้าเบิงเด้อทุกคนตั้งใจดูครีมกันแดดดีๆ
อืม
ทุกคนเลขเข้ามาตั้งใจดูดีๆสิ่งตาซ้ายและกับสิ่งตาขวา
เอาออกอีกก็ได้
เอาจะสีท่าของเจ้าบ่
นี่
เออเอาซ้ำเนี้ย
ใส่นิดเดียวพี่น้อง
นิดเดียวเอา หนาคอยใหญ่แล้ววะ
หุบดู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 
เบิงทุกคน วายุ มันไม่ธรรมดานะ
เป็นไง
กันน้ำกันเหงื่อด้วยนะคะ
ถ้าจะขนาดนี้นะวายุ
กันงามกันเหงือบอติดขน
พี่น้องเบิง อันนี้คือครีมกันแดด
นี่ เหลืออันเนี้ยพี่น้อง
ทุกคนดู
เนียนมาก
ทุกคนดู
อืม
ทุกคนดู
อันนี้เก็บไว้ใส่ต่อได้นี่
นี่คือครีมกันแดดเด้อวายุเด้อ
อืม
อ่า
นี่คือครีมกันแดดเราจะมาทดลองว่ามันจะกันน้ำบอ
นี่
อ่าทุกคนดูนะ
ลองคนดูเลยนะคะทุกคนดูนะว่ากันน้ำไหม
ทุกคนดูนะ
สำหรับแม่ๆที่ทำงานตากแดดเหงื่อออกตลอดอยากรู้
นี่
แล้วดู
ว่าแบบหน้าจะเหนอะจะเยิ้มไหม
แล้วดู แล้วดู
ทุกคนเบิง
อืม
หนามุเจ้าเยิ่มนี่มุเจ้าท่าได้เลยนี่เห็นบอ คันผู้ใดคนไทยเนี่ยวายุเป็นคนหนามันพื้นฐานแล้วเป็นคนหน้าผิวมันแล้วหนึ่งคันผู้ใดมาใส่กันแดดนี้เสี่ยงต่อ
แมน อืม
หน้าไหม้แน่อืม
การเกิดฝ้ากระจุดด่างดำเพราะว่าแสงแดดเนี่ยมันมีเม็ดสีเมลานินที่ทำลายต่อผิวเหตุให้ผิวเฮาเสียนี่
แมน
นั่นแหละเพราะฉะนั้นแล้วครีมกันแดดคือเป็นสิ่งที่สำคัญปฏิเสธไม่ได้เลยเด้
แมนครับผม
สิ่งหนึ่งที่ครีมกันแดดช่วยได้คือหนึ่งแสงไฟเสียเธอนี่
แมนครับผม
ใส่เพราะว่าเธอขึ้นเวทีตลอดเด้
แมนครับผมขั้นบ่ขึ้นขั้นบ่ใส่นี่ห้อย
แมน
ฝ้ากะขึ้นรถครับ
แมน ฝ้ากระจุดด่างดำทุกคนดู
แมน
เหมือนเดิมบ่ออกบ่ยั้งพี่น้องเบิงคือเก่าเลย
อันนี้เนียนครับผมที่สำคัญบัวติดขนนะครับผมบัวเป็นเล็บ
คือเก่าเลย เออ ไม่ติดขนด้วยดูอันนี้คือกันแดดเบิร์ป้าคือทนแถวอายุ มันคือบ่ออก
เอา
ใช่ค่ะเนื้อ
สักทีประเด็น
ข้าสัน
เนื้อเนียนไม่หนักหน้า
ข้าสันสีได้ใส่บ่
ไม่หนักหน้า
อืม
ปาดเบิร์พี่น้อง
นี่วันนี้น้องก้องก็ทามาใช่ไหม
ใช
ป่าดว่าอยู่เธอสิให้สันเท่าไหร่เธอบอกมาดู เธอบอกมาเธอเสียฉันเท่าไหร่ครีมกันแดด
อันนี้ครีมกันแดด
เธออย่าเธออย่าเห็นฉันตกใจเด้อ
อันนี้
เท่าไหร่
ปุ๊กนึงหน่อยๆ
อ่า
นี่น้อยๆนี่
เออ
แต่ใช้ได้นานมาก
ใส่เป็นเดือนกว่า
อ่า
เกือบสองเดือน
ฉันต้องใส่ฉันใช้อยู่แล้วฉันบอกเลย
ขั้นมันนา ขั้นมันนาหน่อยๆคือกล่องว่าอยู่นี่ใส่สองเดือน
อ่า
อันนี้ต้องใช้ทุกวัน
เออ
นะครับผมอันนี้ ตามจริงเพิ่นให้มาสองกล่องคือ
เพื่อนให้มาสองกองคือเก่า
สองกล่องเพิ่นว่าเพิ่นสิขายราคา สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบบาท
เมียนครับผมสี่ร้อยห้าสิบ
เธออย่าบอกราคาฉันช็อกเด้อฉันขอลองเอาดีๆขึ้นดีๆก่อนค่อยเบ้า คิดดีๆ
อันนี้ กัน
คิดดีๆมาอยู่
คิดดีแล้วคิดดีที่สุด
เธอให้เท่าไหร่
เสียให้พี่ให้น้องเลย
อ่า
อืม <coughs> บ่แพง
เท่าไหร่
ผมไป งัดข้อมาอีกคือเก่า ผมไปดักข้อมาอีกคือเก่านะครับผมผม
เออ มา เออ
มากคือเก่านะครับผม
อ่า เธอให้เขาได้
สองอันนี้ปกติอยู่ที่ราคาสี่ร้อยห้าสิบบาท
อ่า
แต่ว่าผมให้สามพันเลย
เท่าไหร่
สองเก้าเก้าครับผม
บ้า เท่าไหร่ก่อน
สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ
สองร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ครับผม ใส่เป็นสามเซตนี้นะฮะถูกไหมนี่
เออเออ
นี่สามเซตโว้ย
โอ้
สามเซตนี้
ห้ากว่าคน
สามเซตนี้นะครับผม
เออ
ก็ได้เหมือนกันนะครับ
เท่าไหร่ เท่าไหร่
สองเก้าเก้านะครับผมเอ้า ครับผม
ฟาสพี่น้องดีมากๆเลย
อันนี้ให้ห้าสิบเซตนะ
สบู่ให้ห้าสิบหรือว่าเซตนี้
เซตนี้
เซตนี้
เซตรวมให้ห้าสิบเซตทุกคน
ใช่เซตลงให้ห้าสิบ
ปาด
ไม่ไหวไม่ไหวถ้าให้เยอะไม่ได้จริงๆ
ไม่ได้จริงๆสามอย่าง
นี่ละเป็นอย่าง
ขึ้นด้วยตัวเอล
สามอย่างจงจบในเซตเดียว
อืม
สามอย่างจบในเซตเดียวพี่น้องสามอย่างจบ
นี่ครับผม แอดเข้าไปเลยนะครับผมนี่นี่คือ ไอ ดี
สองชุดค่ะเขาบอกว่า สองชุดกดเลยครับสองชุดกดเลยนะครับ
มาไม่แต่พี่เจ้าของแบรนด์บอกว่าเซตเนี้ยให้เพิ่มเป็นสองร้อยเซตเลย
ว้าว
สองร้อยเซต
เพราะว่าเพราะว่า เอฟ ซี น่ารักมาก
เออ
ป้าพี่น้องตอนนี้มาอีกแล้วหนึ่งชุดอ่ะใครสั่งมี
ใครสั่งกดเลย
กดเลยนะครับกดโลกดตรงนี้เลยอันพี่มีเก็บไปทางบอ
มีค่
มี
มีเก็บไป
ะ
ค่ะ
ทางด้วย
มีเก็บปลายทางด้วยแล้วก็ส่งฟรีทุกอ
โอ้ my
ฟังได้ด้วย
เก็บปลายทาง
เก็บไปทาง
เออ
ด้วย
เก็บปลายทางด้วย
ด้วยทุกคนปาด
นะฮะ
พี่น้องกดสั่งเลยอ่ะมายุดต่อไป
อันนี้คือ ล่างหนาเซแล้ว
ล่างหนาแล้วแล้วเออ
แต่ตัวครับเซรั่มครับผม
ล่างหนาแล้วแล้วต่อด้วยเซรั่มมาเซรั่มวายุ
เซรั่ม
เซรั่ม
เซรั่มนะครับผม
ไม่เป็นไรค่ะ
เซรั่มอะไรวายุ
เซรั่มซินโจ
อ่า
เออเซรั่มซินโจนี่มันเป็นธรรมดานี่พี่น้องเบอร์ที่เราเพิ่มความโอ้
โอ้ย
ความเหนียว
ว้า
เออความเหนียวความหนาความนุ่มความนั่น
ว โอ้ อื
ดู
อื
ม
ม
คือแบบคือแบบเนื้อเข้มข้นมาก
ใช่ใคร
อุ้ยอาจจะคิดไปแนวอื่นนี่
<laughs> วายุเธอนี่นอสมซื่อละละเธอคือแต่แนวเดียว
เออเอออันนี้
นี่เบิง ปาดวายุ
ล่างหนาแล้ว
คือแบบ
กระใส่นะครับ
ล่างหนาแล้ว
อืม
ก็คือบำรุงใช่ไหมคะ
บำรุงด้วยเซรั่ม
แม่นครับผม
ลูกขุมขนเนี่ยก็จะตื้นขึ้นด้วยนะแต่งหน้าก็คือ
อ๋อ
แม่แม่ที่แบบว่าทำงานต่างแดดแล้วมีกระ
อืม
อ่
อืม
ต้องเลยค่ะ
า มีของใส่เลย
แมนครับ
ใช่ฝ้าหรือว่าใครที่ยิ้มแล้วหางตามีแบบมีริ้วรอย
เมน
แมน
ตรงหางตาค่ะตัวนี้ช่วยได้ เห็น
ปกติ
อ๋อ
เห็นเนื้อเซรั่มเข้มข้นอ่ะแต่ว่าเป็นยังไงไม่เหนียวไม่เหนอะ
นี่ ย้ำย้ำ
อืม
เลย
ป๊า
ซึมง่ายบางเบาค่ะ
ด คือแบบสุดยอดมากเลยทุกคนดูสิ
อ่ะ แล้วราคาที่น้องก้องขอมาคือ
ชิ้นนี้นะ สองอันนี่นะ
เออ
สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาท
แล้วเธอให้เขาเท่าไหร่
ให้สามอันไปเลย
สามอันเท่าไหร่
เท่าไหร่คะ
ให้สามอันไปเลยแค่
บอกดังๆไปเลยค่ะ
สองเก้าเก้าครับผม เบิ่งความ
อืม
นุ่มนำความเซรั่มเซรั่ม
นี่
ก็คือกลิ่นกลิ่นหอมมาก
นี่ กลิ่นหอมมาก
หอ
อืม
หอม
มมาก
หอมแบบละมุนมาก
เซตนี้สิบชุดนะวายุจัดมาให้สิบชุดฉันจะไปแจก เอฟซี
สิไป เสียไปแย่งเขาเนี่ยมันแหงหน่อย
ตีอาสนะเขาให้มาหน่อยๆนึงเนาะ
ออเดอร์ใกล้เต็มหรือยังคะพี่กิฟต์คะ
ออเดอร์ใกล้เต็มแล้วออเดอร์ใก
ป๊า
อืม
ล้เต็ม
ดออเดอร์
ครับ
แล้ว
รัวๆเลยทุกคน
ผมฝากกดนะครับผม
รีบนะเพราะฉะนั้นต้องรีบกดรีบสั่งรีบซื้อ
ค่ะ
แม่นครับผม
อ่ะทุกคนอ่ะเสร็จแล้ววายุจังไหนต่อ
เสร็จแล้วกัดท่ากันแดดครับผมก่อนสีไปหนามาหลังก่อนสีไปหนามาหลังก่อนสีไปหลังมา
เซรั่มมาแล้ว
ก่อนจะออกนอก
หนา
อวยใส่อวยขวา
บ้านเอ
แม่นครับผม
อ
ไปหนามาหลังเนี่ยวายุ
ก่อนสี ออกจากวงจากบ้านครับรถตากล่มตากแดดตากฝนตากเผาตากบอกตากนั่นตากนี่
เออ ก็อีตาครับเธอ
กันนี่เลยครับผมกันแดดนะครับผมอาสิท้ายคนซะก่อนจังสิเว้าสู่ฟังอืม
มาห้าตีพญา
บ่ต้องท่าหลายเพราะว่ามัน มันบ่ได้ใส่เปลืองมันใส่หน่อยเดียวมันก็
เนี่ย
เป็นกันแดดเนื้ออะไรคะพี่ก้องคะ
นี่ใส่แค่นี้
เป็นเนื้อยังเป็นเนื้อยัง
เป็นเนื้อครีม
เหนือมูด
เนื้อหมด
เนื้อมูดเออ
เออ
เออนี่เบิ้ง
แปลว่าไม่
เป็น
ท่า
ต้อง
เนื้อ
ฉันจะเบิ้ง
เป็นเนื้อ
ดูดูนะทุกคนดู
อู้
ไม่มี
มันจะช่วยปรับสภาพผิว
อืม
เออนี่
กันแดดมี เอส พี เอฟ
แต่จริงๆไม่ต้องทาเยอะขนาดน้องอุ้ย
เยอะขนาดนี้
ไม่
ได้
มาอยู่ขึ้นถ่ายคอยใส่คอย
โอ้ยเจ้าเลยมันจับไม่ได้อีก โอ้ย
เอาติ
เขาบอกว่าจะใส่หลายจะใส่หลาย
ฟาสวายุคือแบบเนื้อมูดคือแบบฉันขอได้เพราะว่าฉันสีใสคือกันเพราะว่ากันเดี๋ยวฉันเบิร์ด
เอา
แล้วมันเราไม่ต้องลงรองพื้นเลยทากันแดด
แม่น
ว่า
ปุ๊บดู
ครับผม
เนียนเลยว้
หน้าดูผิว
จบเลย
าว
อุ้ย
ก็คือปรับปรับผิวให้
วายุก็จบเลยอ่ะ
อุ้ย
ไบรท์ขึ้นด้วยนะคะ
ทางนี้คือของหัก ทางนี้คือห้างเนี่ย
ว่าอยู่โอ้ยเธอกันได้เนาะอย่าบูลลี่ฉันละทุกคนดู คือแบบโอ้ยไม่กอดอายคนดี
อุ้ย
เบิงใครสนใจกดลิงก์เลยจ้าเขาบอกโอ้ยบ่เห็นไรพะนะ
อืม
นี่ดีไม่มีตะกร้าเขาบอกสนใจกันแดดทุกคนสนใจกันแดดมากพี่กิ๊ก
กันแดดดีมาก กันแดดบอกเลยใครซื้อไปไม่ผิดหวัง
แต่ว่า
แม่ครับผม
แล้วราคานี้ราคาที่น้องก้องขอมาคือ
คุ้มมาก
คุ้มมาก
เท่าไหร่
คุ้มมากครับผม สอง เก้าเก้าอีกครึ่งครับผม
ได้ไปกี่ชิ้นคะสองเก้าเก้า
ได้ไปเท่าไหร่กล้องได้ไปเท่าไหร่ หนึ่ง
สอง
สอง
สองและ
ส
สาม
สามเลยจ้า
าม
เนี่ยครับผมสามมีอีกโปรหนึ่ง
โอ้
โปรยัง
โอ้
ยตายแล้ว
โปรยังอีก เดี๋ยว
เพื่อพี่น้องอยากใส่
โปรคุ้มคุ้ม
เพื่อพี่น้องอยากใส่แบบ
เออ
มัดรวมก็เอินมัดรวมมาเลย
มัดรวมอ่ะโปรมัดรวมไปเลย
อืม
นะล้างหน้าทาเซรั่มลงกันแดดจบไปได้โปรเดียว
แฟนครับผม อันนี้คือโปรรวมนะครับผมโปรรวมเพื่อพี่น้องอยากสั่ง
อ่า ไม่มีตะกร้าเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับอยู่
ซื้อ โปรนี่ คือเซ็ต
อ่า
อาบน้ำมาแล้วท่าเซรั่มท่ากันแดดคือโปรนี่นะครับผมโปรนี่
โปรนี้เลย
ให้ไปเลยครับผม
อ่าให้เท่าไหร่
สอง เก้าเก้าครับผม
ปังไม่หยุดฉุดไม่อยู่ค่ะพี่น้องสำหรับน้องก้อง วายุโตเกียวมิวสิกค่ะพี่น้องมื้อนี้มีสองงานค่ะ หนึ่งก็คือถ่ายทำ เอ็ม วี เพลงของพี่ใหม่พัชรี ผู้หญิงหลายผัว เบิดมือค่ะพี่น้องยามแลงก็มาต่อด้วย รีวิวขายสินค้าแบรนด์หนึ่งที่เห็นนี่แหละค่ะพี่น้อง ก็ขอให้น้องก้องเฮงๆปังๆดังๆรวยๆเด้อ บ่เจ็บบ่จนนะมีแต่ความร่ำรวยร่ำรวยมั่งมีสีสุขยาวๆไปจ้ายินดีด้วยค่ะน้องก้อง วายุ